ครับก็ สวัสดีนะครับนะ กับอู่ Chao Service นาทวีนะครับวันนี้ Revo นะครับนะ Revo วันนี้ก็ได้ คันนี้ คันนี้ทำหลายอย่างนะครับนะเช็ค เปลี่ยนกองเลี้ยวทั้งหมดเลยกับคันนี้ครับ และก็ได้เช็คช่วงล่างเราก็เดินทางไกลนะครับนะ นี่ แต่ลองตอดหล่อมาเลยครับว่าเช็คเล็บเช็คเบรกเลยนะครับตกลงคันนี้ฝาเบรกหมดนะครับนะ ฝาเบรกหมดคันนี้ นี่ได้เปลี่ยนฝา ทอดเช็คเลยลูกค้าอันนี้นะครับนะ ฝาเบรกหมดเกลี้ยงเลยครับคันนี้ ครับ ครับ นี่เราวิ่งไปกรุงเทพนะครับไปอยุธยาเราไม่ถึงเลยนี่นะวะ ถึงก็ ไม่รู้ถึงไหนนะวะน่าจะหมด รวมมันเกถึงแผ่น เตือนเลยครับนะนี่แผ่นเตือนของมัน เวลาถ้าว่าปลาเบรกพอนี้หมดนะครับนะมันจะมีแผ่นเตือนนี้ครับ มันจะดังจี๊ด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 เสียก่อนครับมันจะเตือน แต่บางทีเราไม่ค่อยได้สังเกตนะครับนะเวลาขี่ ครับไอ้ตัวนี้สำคัญครับตัวนี้แผ่นนี้ครับ แผ่นเตือนนะครับนะครับ มันจะมีแผ่นเตือนแต่ของไม้ที่เขาแต้มมานี่ครับของไม้ แหละแตกต่างกันเยอะๆนะครับนะฝาเบรก ของไม้กับของ นี่ครับความหนา คนละเรื่องเลยนะครับนะ ครับ นี่ยังเลือเลยไม่ต่อเลยเลย เนี่ยครับของไม้มันจะมีแผ่นเตือนเหมือนกัน ครับ เวลาถ้าเกิดว่าอีกคนนี้ขี่ถึงแผ่นเล็กนี้หรือว่าก่อนฝาเบรกอีมดนะครับมันจะเตือนก่อนเลยครับนะ ครับ บางคนก็เก๊ยันว่ากินจานนี้เลยครับ ครับก่อนที่ใส่ฝาเบรกไปได้ครับอันนี้ครับใส่จาบีไอตัวนี้ก่อนนะครับนะ เบรกไอตัวนี้ครับนะ ตัวสลัก เนี่ยเราตาจาบีก่อนนะครับนะนี่ใส่ครับทำความสะอาดก่อนเช็ดให้สะอาดแล้วก็เปลี่ยนจาบี นั่นครับ ถึงกา แผ่นเล็กนี้ก็ต้องกันนะครับนะต้องใช้นะครับในแต่ยี่ห้อนี้คือมันติดมาแล้วครับนะดีเลยว่าติดมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราไม่ใช้ครับ มันจะไปกินกับตัวนี้ครับนี่ขาลูกสูบไอ ตัวลูกสูบนี่ครับ มันจะซึกไปครับ ตัวนี้ ครับ ซึ่งมันจะมีเสียงดังกันนะครับมันจะมีเสียงดัง โอกาสดังมันก็มีครับเสียงครับนี่เป็นไอ ตัวกันเสียงมั้งครับนะตัวนี้ <coughs> ครับพอดีว่าประกอบฝาเบรกกลับก็ เราก็ทำการใช้จาบีตัวนี้ก่อนนะครับนะคือเป็นจาบีตัวนี้ไอ้นี่ไปก่อนนะครับนะ ตัวรักนี้นะครับนะคือใช้จาบีทำความสะอาดให้มันนี่ครับเขาก็ออกนี่มันนี่ครับนะ ถึงก็ก่อนที่ประกอบก็ นี่ครับเจลาบี เราตาจาบีนี่นะครับนะ นี่ครับ นี่เลยครับนะจาบีครับ ถึงกับที่ นี่กันที่คาปาเบรกนะครับนะ คือ ตามข้อไปหมดเลยครับนะ ครับ ดันเข้าเลยครับตอนนี้ ใส่จากไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับนะใส่จาก ขาตัวหลังก่อนนะครับนะไอ้ตัวนี้เข้าไปก่อน ซึ่งตัวนี้ตามหลังนะครับนะ โอเค ครับเวลาปรับเบรกหมดนั้น สังเกตได้ครับ เล่นน้ำมันเบรกในนี้ก็พอแหละถ้ามาน้ำมันเบรกในนี้หลดลงไปมานะครับนะ ส่วนมากปลาเบรกนานจะมัดก่อนครับ ครับสังเกตง่ายๆเราเล่นมันเบรกในกระบอกนี้ครับนะแต่ว่ามันเบรกในกระบอกนี้ หลดลงไปกันคือ ครับปลาเบรกน้ำจะหมดครับ เปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าช่องรอบ ครับข้างล่างหนึ่งรอบนะครับนะ ครับโดยมากัน ก็โอเคนะครับนะกับคลิปนี้กับการเปลี่ยนผ้าเบรก หน้าของ Toyota Revo นะครับนะครับกันนี้ ก็คลิปนี้ก็ คงจะไม่มีอะไรแล้วครับนะ ก็ ว่ากันนะครับนะก็กดแชร์กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตาม กับผู้ Chao Service กันนะครับนะ ผู้เล็กๆหน้าตาวีครับครับสวัสดีครับ